สประเทศฝรั่งเศส ที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ ทำให้เฮดโค้ชวางซุนฮง กุนซือทัพโสมขาว ทำการเรียกตัวคิมดองจิน มิดฟิลด์จากโปฮังสตีลเลอร์เข้ามาติดทีมแทน
ช่วงพรีเมียร์ลีกอัปเดต
และทั้งหมดคือข่าวกีฬาในช่วงนี้ครับ นนท์รัศมี วิมลดารากรรายงานครับ
เสนอข่าวกีฬา
ขณะนี้คุณกำลังฟังโลล่าแก๊งเรคคอร์ด Listening to ฟลุกโลงลาบ